เบลล่าราณีตอบชัดสถานะหนุ่มสุดฮอตหลังมีภาพคู่งานนี้มีลุ้นขึ้นไหม หลังแฟนๆแห่เชียร์เลื่อนขั้นกันสนั่น เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนๆแห่จับจิ้นกันสนั่นสำหรับนางเอกตัวแม่เบลล่าราณี และนักแสดงหนุ่มสุดฮอตอย่างไบร์ทวชิรวิชญ์ซึ่งทั้งคู่ได้ร่วมงานกันในภาพยนตร์เรื่อง Congrats My Ex ลุ้นรักป่วนก๊วนแฟนเก่าเป็นภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้เรื่องใหม่ ที่นำเสนอเรื่องราวชุลมุนวุ่นรักแฟนเก่าในบรรยากาศงานแต่งแบบอินเดีย และต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ทำงานด้วยกันปุ๊บก็มีกระแสความจิ้นออกมาทันทีและยังมีเคมีตรงกันสุดๆอีกทั้งทั้งคู่ยังมีภาพคู่ร่วมเฟรมในทริปญี่ปุ่นอีกด้วยจนแฟนๆแอบลุ้นเชียร์กันหนักว่า จะเป็นอีกคู่ที่รักกันนอกจอได้หรือไม่ ปรัชนีอัศเจรี เบลล่าตอบชัดสถานะไบร์ทวชิรวิชญ์มีสิทธิ์ลุ้นเลื่อนขั้นไหม ล่าสุดเบลล่าก็ได้ออกมาเผยถึงประเด็นที่แฟนๆแห่จับจิ้นหลังมีภาพเที่ยวทริปญี่ปุ่นเอาไว้ว่า อันนั้นไปกับลูกค้าและผู้โชคดีส่วนที่คนอาจมองว่าเป็นไปได้ คิดว่าอาจจะเป็นเพราะหนังด้วยที่ทำให้ทุกคนชวนคิดได้ไปเจอกันวันนั้นวันเดียวเลย บังเอิญได้ไปเจอกันที่ร้านสกีเข้าพอดีแล้วทิศทางที่เบลยืนลมมันเข้าหน้าเบล ก็พยายามช่วยกันว่าจะทำยังไงดีเพราะถ่ายรูปไม่ได้ลืมตาก็ไม่ได้เลยช่วยเหลือกัน ถามว่ามีคุยกันไหมจริงๆไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่ก็จะมีนิดหน่อยมีงานหรือมีอะไรที่ต้องตกลงร่วมกัน เรื่องลุ้นในอนาคตตอนนี้ยังไม่มีอะไรอนาคตเป็นสิ่งที่เราไม่รู้อยู่แล้วไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม จิ้นได้ได้ส่วนเร็วๆนี้คงไม่ได้เจอเพราะไม่ได้คุยส่วนตัวเลย สถานะตอนนี้โสดสนิทคนอื่นก็เข้ามาได้นะแต่ก็คุยกันแบบยังไม่มีอะไรที่มากเกินไปกว่าเพื่อน คือเบลยังไม่ได้มีเวลามากกว่าก็คุยทำความรู้จักก่อนรอว่างก่อนนะช่วงนี้งานรุมเร้าอีกแล้ว มันแล้วแต่จังหวะถ้ามันจะใช่ถึงงานยุ่งแค่ไหนมันก็อาจจะใช่ก็ได้ถามว่าอยากมีไหมก็อยาก